สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเริ่มฟังคอมเมนต์กันนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปในแอปพลิเคชัน Air Visual กันดู นะครับ มันจะมีแผนที่บอกจุดที่เกิดการเผาไหม้เกิดเพลิงไหม้ในแผนที่นะครับที่บอกไปนี้นะครับจะได้เห็นความจริงกันนะครับว่า เดี๋ยวหาว่าผมเนี่ยปักปำเขมรเกินไปนะฮะแล้วก็กล่าวหาว่าร้ายมันนะครับ ตอนแรกผมเองเนี่ยก็สงสัยแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันจริงหรือ เพราะว่าช่วงที่เกิดหมอกควันเนี่ย ลมมันนิ่งอะเนาะ แต่ในความเป็นจริงนะครับ หากเราไปดูทิศทางลมของช่วงวันก่อนนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าลมมันเนี่ยเหมือนมันจะนิ่งแต่มันก็มีทิศทางของมันมันพัดออกมาทางตะวันออกไปสู่ตะวันตกนะครับผมแล้วมันก็เฉียงลงใต้นิดหน่อยนะครับ นะมันช้าๆแต่มันก็ลอยมันก็พัดไปในทิศทางของมัน ซึ่งบริเวณที่เกิดการเผาไหม้ในกัมพูชามันอยู่เหนือขึ้นไปหน่อยกว่าบริเวณภาคกลางของไทยของเราเนี่ยพอมันลอยมาเนี่ยมันก็ลอยเอื่อยๆนะครับแล้วก็ลงไปหาภาคกลางของประเทศไทยของเราพอดี โอ้โหมันโดนกระจายกันพอดีเลยนะครับผมนะผมก็ไม่ได้ว่าคนไทยเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้เกิดปัญหา ฝุ่น PM นะฮะคนไทยก็มีส่วนนะฮะแต่หากดูในแผนที่ ของภาคตะวันออกของประเทศไทยของเรานะครับก็จะเห็นได้เลยว่าภาคตะวันออกของประเทศเรา ไม่ค่อยมีจุดเพลิงไหม้จุดการเผาไหม้ เลยนะฮะ แต่ก็อาจเป็นไปด้วยว่ามลพิษจากโรงงานในภาคตะวันออกของไทยของเราเนี่ยก็อาจจะลอยมาก็เป็นได้นะฮะ แต่ด้วยทิศทางลมแล้วนั้นนะมันก็น่าเป็นไปไม่ได้ที่มันจะลอยไปถึงกรุงเทพนะในส่วนของผมที่ผมคิดแต่หากดูในแผนที่แล้ว หากเราเลยบริเวณภาคตะวันออกของประเทศไทยเราไปสักหน่อยนะเข้าไปสู่ในดินแดนของกัมพูชานะครับผมเราจะได้เห็นในแผนที่ว่ามันเกิดจุดเพลิงไหม้ในประเทศกัมพูชาจำนวนมหาศาลกันเลยทีเดียวเยอะมากนะดูในแผนที่ครับผมโอ้โห เยอะไปไหนอ่ะ <laughs> ซึ่งด้วยทิศทางลมยังไงมันก็ลอยมาประเทศไทยประเทศไทยโดนแน่นอนนะครับผม ไม่ว่าจะโดนในส่วนตรงไหนแต่ก็โดนแน่ๆนะฮะโอ้โห แต่วันนี้โชคดีหน่อยนะครับอากาศมันดีขึ้นมานะครับเพราะว่าเมื่อวานนะครับเมื่อคืนเนี่ยลมหนาวพัดมาแรงมากบ้านผมนี่สั่นแบบปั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 บเกือบจะหลุดลอยไปด้วยนะลมแรงมาก นะ อากาศก็หนาวเย็นขึ้นนะฮะ แต่พอถ้าเรากลับมาลม นิ่งเมื่อไหร่ ภาคกลางเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะโดนอีกรอบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะถ้ากัมพูชายังไม่เลิกก็โดนแน่ๆผมคิดว่าโดนแน่ๆไม่รู้ว่าด้วยความตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจหรือมันเป็นอยู่ในช่วงนี้อยู่แล้วนะฮะไอ้ประเทศเหี้ยเนี่ยมันก็ชอบเผาช่วงเวลานี้เหลือเกินนะ <laughs> ไอ้ช่วงเวลาที่อากาศมันนิ่งๆชอบเหลือเกินนะแต่ก็นะรัฐบาลของเรา ก็เหมือนจะไม่ค่อยจะสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่นักนะ ก็ออกไปเที่ยวเฮ้ยไม่ใช่ออกไปดีลกับต่างประเทศเพื่อการลงทุนให้ประเทศของเราเนี่ยพัฒนายิ่งขึ้นนะฮะ นะแต่ก็อยากให้แก้ปัญหานี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ก็รอหน่อยนะครับทุกคนสู้ๆเอานะฮะ รอต่อไปนะฮะสุขภาพของเราก็สู้ๆนะฮะ <laughs> เอาละครับเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันดีกว่านะครับหลังจากเห็นจุดไฟไหม้จุดเผาไหม้ในประเทศกัมพูชาแบบนี้แล้วนั้นจะคิดเห็นกันยังไงบ้างไปลองฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกครับ เขมรออกหนังสือแสดงความห่วงใย แรงงานเขมรในไทยเรื่องมลพิษอากาศทำเหมือนต้องการให้คนเข้าใจผิดว่าไทยเป็นต้นเหตุมลพิษทั้งที่ประเทศตัวเองเนี่ยเผาหนักกว่าคนอื่นเสียอีก คอมเมนต์ถัดมาครับผมเป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรครับ ทำไมถึงเน้นแค่ส่วนของกัมพูชาเท่านั้นคุณควรโพสต์แผนที่ทั้งหมดของแผ่นดินใหญ่ที่รวมทั้ง4ประเทศไว้ด้วย กัมพูชาเล็กกว่าลาวเวียดนามและไทยมาก ดังนั้นบางพื้นที่ของประเทศเหล่านั้นก็มีสิ่งที่คล้ายกันเกิดขึ้นเหมือนกัน หากคุณจับภาพทั้งคาบสมุทรทั้งหมดฉันเชื่อเลยว่าคุณจะเห็นปัญหาเหล่านี้มากกว่าแค่ในกัมพูชาแน่นอนขอให้ยุติธรรมหน่อยนะแอดมิน จากนั้นแอดมินเพจก็มาตอบใต้คอมเมนต์ครับ กัมพูชาเป็นจุดเผาไฟที่ใหญ่ที่สุดและเป็นปัญหาใหญ่ของอาเซียนแต่รัฐบาลของคุณเนี่ยกลับโยนความผิดให้ประเทศอื่น ขอให้มองความจริงหน่อยนะจากนั้นก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์อีกครับ หลักฐานชัดเจนขนาดนี้แต่คุณยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอประเทศอื่นอาจมีบ้าง แต่ประเทศของคุณกลับอยู่ในสถานการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดเลย คอมเมนต์ต่อมาครับยังเป็นคอมเมนต์ของเขมรครับ อาศัยอยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วแต่กลับไม่พัฒนาทัศนคติและสมองของตัวเองเลย ไอ้คอมเมนต์นี้ก็ไม่รู้ว่าจะรู้สึกเจ็บดีหรือไม่เจ็บดีนะมันชมว่าเราเป็นประเทศพัฒนาแล้วแต่มันก็ด่าเราว่าโง่ คอมเมนต์ถัดมากันครับผมคนกัมพูชาอิจฉาการท่องเที่ยวของไทยที่มีนักท่องเที่ยวมากมายเลยอยากทำลายมันอันนี้มีความจริงมากนะเพราะด้วยลมตะวันออกเนี่ย ไอ้คนส่วนใหญ่มันอยู่ทางตะวันออกของกัมพูชากันใช่ไหมล่ะพอลมตะวันออกมันก็พัดให้มันรอดปลอดภัยมันพัดมาประเทศไทยของเรานะ คอมเมนต์ถัดมาไปลองฟังกันดูครับ ประเทศของคุณไม่มีเสื้อกันหนาวหรือยังไงตอนอากาศหนาวก็เลยต้องจุดไฟเผาป่ากันใช่ไหมล่ะ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ทำให้ประเทศรอบข้างต้องเดือดร้อนจากมลพิษที่พวกเขาก่อขึ้นอีกด้วย คอมเมนต์ถัดมากันครับผม ทายาทของจักรวรรดิเขมรอันยิ่งใหญ่กำลังสร้างสิ่งที่น่าทึ่งให้กับพวกเราตลอด คอมเมนต์ต่อไปกัน สยามมักสร้างข่าวปลอมเสมอ จากนั้นก็มีคำตอบใต้คอมเมนต์ข้อมูลจากนาซา นาซาสร้างข่าวปลอมใช่ไหมเนี่ย จากนั้นก็มีคนมาตอบอีกครับ ความจริงต้องมาจากรัฐบาลกัมพูชาเท่านั้น ถ้าไม่ใช่ก็ถือว่าเป็นข่าวปลอมทั้งนั้น <laughs> สำหรับใครที่ยังคิดว่าผมเนี่ยเข้ามาโจมตีเขมรมากกว่า ก็ลองเข้าไปดูในแอปได้เลยเต็มที่นะครับ แล้วจะเห็นความจริงนะครับผม ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ถ้าชาวกำแพงแลนด์เผาดินแดนของตัวเองให้มอดไหม้เป็นจุนอย่างเดียว แล้วลมไม่หอบฝุ่นควันลอยข้ามประเทศมา จะไม่ว่าอะไรเลย คอมเมนต์ต่อมากันครับผม กัมพูชาเผาทุ่งนาโดยไร้จิตสำนึก ไม่มีความรู้และการศึกษาเลย คอมเมนต์ถัดมากันครับผม กัมพูชาเป็นประเทศที่กำลังทำลายโลกอย่างแท้จริง ฝุ่นและควันจากการเผาของกัมพูชาถูกพัดไปทางไทย จนถึงขั้นที่ไทยต้องปิดโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนกับกัมพูชา ประเทศนี้ไม่เคยมีประโยชน์อะไรต่อไทยเลย และยังสร้างปัญหาอยู่เรื่อยๆ เราเตือนพวกเขาแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไม่ลดการสร้างมลพิษ กัมพูชาที่ขาดการศึกษาเป็นภัยต่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างแท้จริง เพราะไม่ว่าจะมีข้อมูลหรือการวิจัยแค่ไหน ก็ไม่สามารถเข้าไปในสมองของพวกเขาได้ พวกเขาไม่เชื่อว่าตัวเองกำลังทำให้เกิดมลพิษ และยังคงใช้วิธีการเผาขยะและการเผาผลผลิตทางการเกษตรต่อไป โดยไม่สนใจว่าจะมีใครเดือดร้อน คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ การศึกษาของประชาชนในประเทศกัมพูชาไม่ได้มีส่วนช่วยในการพัฒนาและความก้าวหน้าของประเทศเลย คอมเมนต์ถัดมากันครับ เราจะจัดการกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างไร ดูเหมือนว่ามันจะต้องการความร่วมมือจากหลายประเทศ และอาจใช้เวลานาน การกล่าวโทษกันไปมาไม่ช่วยอะไรเลย คอมเมนต์ถัดมากันครับ ประเทศนี้ไม่เคยช่วยพัฒนาอาเซียนเลย กลับผายตกต่ำ ควรถอดออกจากกลุ่มได้แล้ว เพราะทำไมฝุ่นในประเทศไทยถึงเยอะมากก็เพราะเหตุนี้ คอมเมนต์ถัดมากันครับผม กัมพูชามีส่วนในการทำให้เกิดมลพิษทางอากาศของประเทศอื่นๆ เป็นพิษ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผมมันช่างตลกที่กัมพูชาเผาป่าและทุ่งนาในกัมพูชาแต่เวียดนามและลาวกลับไม่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศเลยก็เป็นแค่ไทยที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศที่เกิดจากคนกัมพูชามันช่างตลกที่ไทยต้องทนทุกข์กับอากาศพิษที่เกิดจากการกระทำของคนกัมพูชาและมันช่างตลกที่ไทยเจอปัญหานี้แม้ว่าจะเป็นประเทศที่สร้างปัญหานี้ขึ้นและแพร่กระจายไปยังประเทศเพื่อนบ้านฉันก็รู้สึกดีที่ไทยกำลังจะตายจากอากาศพิษนี้ด้วยคอมเมนต์นี้เนี่ยผมว่ากัมพูชาแม่งตั้งใจจริงๆว่ะที่มันเผาในช่วงเวลานี้นะเพราะว่าเป็นอากาศที่มันลอยมาทางตะวันออกเอื่อยๆเนาะ คอมเมนต์ถัดไปกันครับผมอย่างไรก็ตามไม่ว่าอย่างไรความทุกข์ก็เป็นเรื่องของคนไทยเองที่ต้องเจอ และได้ยินมาว่ามีการปิดโรงเรียนในไทยและไม่ให้คนออกจากบ้านด้วย อากาศที่ไทยก็ไม่น่าจะดีนักหรือเปล่าขณะที่กัมพูชากลับยังปกติดี คอมเมนต์ถัดมากันครับผมให้มันลอยไปประเทศสยามเถอะอย่ากังวลไปเลยคนกัมพูชาโคตรพองโคตรแมมเลยบักปอบ คอมเมนต์ถัดมากันนะครับผมแค่สงสัยกัมพูชากำลังเผาอะไรอยู่ถ้าเป็นการเกษตรฉันสงสัยว่าพวกเขากำลังปลูกอะไรกับประชากรแค่16ล้านคนจากนั้นก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์พวกเขาเลี้ยงคนจีนพื้นที่ปกครองตนเองเป็นของหลอกลวง เมื่อพวกเขาสามารถหลอกลวงคนอื่นได้สำเร็จพวกเขาจะจุดดอกไม้ไฟเพื่อเฉลิมฉลอง จากนั้นก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์อีกครับพวกเขากำลังเผาทุ่งข้าวโพดและพืชอื่นๆเพื่อใช้เป็นอาหารสัตว์ราคาถูกและขายออกไปยังประเทศจีนนี่อาจกลายเป็นประจำทุกปีไปแล้ว แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมไปลองฟังกันเลยครับ กัมพูชาปล่อยให้นายทุนบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนฆ่านักข่าวเพื่อปิดปากคนที่รายงานเกี่ยวกับป่าสงวน เผาป่าแล้วก็ขับไล่ที่ดินเกษตรของประชาชนเพื่อให้นายทุนเข้ามายึดครองและไม่มีมาตรการแก้ไขสถานการณ์ละเลยสิ่งแวดล้อมและปล่อยภาระให้กับอาเซียนโดยไม่มีความรับผิดชอบ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้เนี่ยก็มีทั้งต่อว่าแล้วก็มีพวกเขมรเนี่ยเข้ามาแบบสะใจ สนุกสนานกับการที่เห็นคนไทยเดือดร้อนนะโอ้โหก็ สมญานามของพวกเขาหอกข้างแคร่นะฮะ แม้เราจะให้ พวกเขาได้เงินมากแค่ไหนหรือให้ที่อยู่อาศัยหรือให้การให้งานแค่ไหนพวกเขาก็ไม่รู้สึกดีหรอกนะพวกเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ ทำงานตอบแทนแล้วไง ฉันจะรู้สึกยังไงก็แล้วแต่สิจะรู้สึกเกลียดพวกคุณแม้ แล้วไงล่ะ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะก็ใครอยากเห็นความจริงก็เข้าไปในที่แอป Air Visual นะฮะตอนแรกผมก็สงสัยละ เพราะภาพที่ เพจที่เขาเอามาลงมันดูเก่าดูเหมือนปีที่แล้วอ่ะ เพราะผมเคยทำคลิปเนาะ <laughs> ของปีที่แล้วหรือปีก่อนไม่รู้ว่ามันเหมือนเนาะผมก็เลยสงสัยแต่พอเข้าไปดูในแอปเนี่ย เขาแจ้งเป็นแบบเรียลไทม์ใช่ไหมล่ะแบบในเวลาปัจจุบันอ่ะแล้วเห็นแล้วว่าโอ้โหมันเยอะจริงๆนะ <laughs> มันกระจายไปทั่วเลยอ่ะ แล้วด้วยลมแล้วทิศทางลมเนี่ยผมก็สงสัยเนาะมันก็เห็นได้หลักฐานมันชัดเจนเลยว่ามันมาจากกัมพูชา ผมไม่ได้ปักปำนะ เข้าไปดูได้เลยใครไม่เชื่อผมเนี่ยว่าผม พูดแบบเหยียดเขมรอะไรแบบเนี้ยชอบทำแบบดูถูกเขมรในหลายคลิปใช่ไหม มันก็ไม่น่าเชื่อถือคำพูดของผมใช่ไหมล่ะแต่หลักฐานในแอปเนี่ยเป็นหลักฐานที่ดีเข้าไปดูได้เลยนะครับผม นะ แล้วใครอยากคิดเห็นยังไง <laughs> คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเต็มที่หรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปนั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ